อลิซาเบธ รอย สวัสดีค่ะ มาพบกับรอยอีกแล้ว วันนี้รอยจะมา รีวิวรองเท้า Youngfolks นี่ เป็นรองเท้าแบรนด์ไทยนะคะ ที่ผลิตขึ้นจากคนไทย ได้มาช่วงวันเกิดของตัวเองนะคะ ก็แบบจัดสักหน่อยนี่ เปิดเลยนี่ เดี๋ยวราคาอะไรเงี้ยเราจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ นี่ถึงจะเป็นรองเท้าใหม่ แต่เราเห่อะเนาะเราขอประเดิมขัดรองเท้าก่อนเลยละกัน รองเท้าน่ารักมาก หรูหราตรงนี้นี่ เรารู้สึกว่ามันดูมีสไตล์อ่ะ มันแบบ ไม่เหมือนใครดิอ่ะเขาบอกว่าให้ขัดผ่านๆก็พอไม่ต้องขัดแรงมาก ขัดผ่านๆเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ทำมาจากหนังแกะนะคะ
แตะมันนิดเดียวพอ ก็ขัดไปเลยค่ะแบบขัดผ่านๆก็พอเนี่ยแบบเนี้ย
ให้ดูใกล้ๆ นี่มีชื่อแบรนด์เขียนตรงนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไปไหนเลยนะคะรอมารีวิวก่อน ดูหรูหราแต่ก็ไม่มากจนเกินไป ใส่ออกงานก็ได้ ใส่ไปเที่ยวก็ได้อะไรอย่างนี้ ใส่กับกางเกงยีนก็เข้า ใส่กับกระโปรงก็เข้า แล้วรอยอะถามวิธีรักษาดูแลหนังมาจากทางร้านใช่ไหมคะ เขาบอกว่าไอ้ mink oil ขัดนะทำมาจากไข่ปลาวาฬแบบนี้แหละ เฮ้ย รอยว่า ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวมาแป๊บนึง จริงๆแล้วเราสามารถสั่งตัดเองได้ด้วยสมมุติว่า
เอายัง
เราไม่ชอบสีเนื้อกับสีแดงแบบนี้
พร้อมยัง
เราก็สามารถเลือกสีของหนังที่ทางร้านเขามีอยู่ได้นะคะ เราเห็นมีหลายสีให้เลือกเลยมีสีน้ำตาล สีม่วง สีขาว สีดำอะไรเงี้ยหลายสีมากเลยคือเราสามารถเอามาแมทคู่สีเองได้ให้เป็นสไตล์รองเท้าที่เราชื่นชอบนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ย รอยก็เลือกสีเนื้อกับสีแดง ซึ่งไม่ได้แมทคู่สีเองเขาแมทมาให้แล้ว
สาวๆทางบ้านนั่งอยู่ทำไมล่ะคะลุกขึ้นมาค่ะลุกมาเต้นมา ลุกขึ้นมา
เพราะว่าเราคิดว่าถ้ามันสวยอยู่แล้วอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องแมทเองอ่ะแล้วก็ รอยก็เลือกสีตามที่ทางร้านเขาทำมาให้ สีแดงกับสีเนื้อ ดูเข้ากันได้อย่างลงตัวนะคะ ก็ เอาสีนี้แหละมาเพลงเบากันบ้าง
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes life waits Just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on.
โอ้ยพอก่อนเลิกเล่นเลิกเล่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยจะว่าอะไรรองเท้าก็ไม่ใช่นะ ตุ้มหูป่ะ เฮ้ย อ๋อหล่ะล่ะเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวขอลองใส่อีกรอบนึงนะ <laughs> อู้ อ๋อหล่ะล่ะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย หายไปไหน ไม่เป็นไร ถ้านี่คือเรื่องจริงอะ ขาดอีกรอบอะ ก็ต้องมีเพชรหลุดออกมาอีกดิ ออกมา ออกมาได้แล้ว ออกมาสิ เพชรหลุดออกมาอีกเม็ด เฮ้ย ขอใส่เสื้อก่อนได้ปะ <laughs> ขอโทษที เชื่อแล้วแหละ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
อ้อหล่ะล่ะ คนมา